สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ เราจะมารีวิว ซีรีส์เจ็ดร้อย ก็อยากรีวิวสภาพดีๆแหละ แต่ตอนนี้ก็ ให้ดูสภาพ ที่แบบยับเยินไปก่อนเนาะ เดี๋ยว ถ้าไหลมาหรือว่าซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันใหม่เนาะ ช่างไปรีวิวรถช่างหน่อยเร็ว พาไปดูรถช่างหน่อยเร็ว
อะไรกองอันเนี้ยลองดูดิ
พาไปดูรถช่างหน่อย คันนี้เสร็จแล้วรอส่งเข้าบริษัทคืน ดูสภาพรถช่างดูไม่ได้เลย เมื่อคืนทำการชำแหละแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูก่อนชำแหละ โอ้ย น้องหมวกป้ายทะเบียน ซื้อมาหนึ่งพัน บุบค่ะ ข้างหน้า อันนี้มันเป็นอย่างนี้มันบุบวะเนี่ย เบี้ยวหมดเลยค่ะ นี่นะคะ กลางวันทำรถ ทำรถลูกค้า กลางคืนทำรถตัวเอง นี่ไง แตกหมดเลย ซีรีส์เจ็ดร้อย หม้อน้ำแตกนะคะ ขับไม่ได้ คันนี้ ต้องเอาคันนั้นไปลากมาจากหนองบุญมาก ชนตูดรถพ่วงนะคะ โชคดีที่รถสูง ช่างชำแหละหมดแล้ว สงสารหมวกไอเนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ย <laughs> อย่างสวย ช่างบอกว่าวิ่งมาเลนขวา แล้วก็หลบมาเข้าเลนซ้ายมาเจอรถพ่วงวิ่งช้า แล้วเบรกมันล็อก มันเบรกไม่ได้ก็เลยถลายไป ชนกับรถพ่วงนะคะ ถลายไปประมาณห้าสิบกว่าเมตรได้ ช่างบอก ก็ตอนนี้รออะไหล่มาประมาณห้าหมื่นกว่า สั่งอะไหล่มาแล้ว คันนี้ยาวเจ็ดเมตรห้าสิบ ตอนแรกก็จะมารีวิวให้ดูในสภาพที่แบบดีๆนะคะ แต่พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุก่อน สภาพก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูภายในคันนี้กัน เหมือนจะหักเลยอะ เราต้องก้าวขั้นที่สอง <laughs> ถ้าก้าวขั้นแรกนี่ตกแน่เลย มันก็จะรกๆหน่อยเพราะว่า เพิ่งวิ่งงานมานะคะ ก็วิ่งควายไปอุทัย ตอนเย็นวันก่อนเนาะ แล้วก็กลับมาถึง หนองบุญมากตอนประมาณสี่โมงห้าโมง ก็ ประมาณบ่ายบ่ายสามสิมาถึงหนองบุญมากแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ ขับไม่ได้คันนี้ ก็เลยเอา สิบล้อพี่คนที่สองไปลากนะคะ เชื่อมเหล็กแล้วก็ลากแล้วก็เอาสายลมไปต่อด้วย ต่อลมจากคัน นู่น มาคันนี้ เพื่อบังคับ พวงมาลัยเนาะ พอมาถึงบ้านก็เอารถไถลากขึ้นมา ในบ้าน แต่ตอนนี้ช่างชำแหละแล้วรออะไรมา ขาไม่ถึง <laughs> โอ๊ย สูงแต่ว่า สภาพรถ ไม่มีที่จอดรถแล้วค่ะ ต้องการสร้าง ที่จอดรถเพิ่ม ทางนั้นก็ เป็นอู่ทำรถนะคะ อันนี้รถที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็ซีรีส์เจ็ดร้อยหมดหล่อ ตรงที่ว่างนี้ ที่จอดหกล้อนะคะ พ่อไปตลาด หกล้อไม่อยู่ ตรงนี้ก็จอดกระบะพี่ชาย นี่ก็ สิบล้อ รถดำโดนในประเทศออกจากอู่นะคะ ไปจอดอยู่นู่นกับกระบะ <laughs> แล้วก็ปิกอัพขนควายอีกคันไม่อยู่นะคะ ส่วนกระบะนั้นก็ โดนไล่ออกจากอู่แล้ว เอาไปจอดอยู่คอกวัวแทน นั่นเป็นคอกวัวพ่อ ก็คลิปนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องสาวนุ่นดัมซิ่งด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย
Cause I'm lost in.